ต่อเนื่องกันอีกสักหนึ่งสาวแล้วกันนะครับ สาวหมวยอินเตอร์ครับคริส หอวังแหมคนนี้เธอเก่งเรื่องบัลเล่ต์มากนะฮะเธอเรียนตั้งแต่เด็กเต้นมาตั้งแต่เด็ก แล้วเธอก็ยึดเป็นอาชีพครูสอนด้วยนะฮะทำอยู่หลายปีปรากฏว่านี่ฮะเจ็บสะโพกเรื้อรังเลย เธอเคยเป็นหนักถึงขั้นสามปีที่แล้วเนี่ยต้องนั่งรถเข็นเลยนะฮะแต่หลังจากนั้นอาการก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น แต่ปรากฏว่าล่าสุดตอนนี้กลับมาปวดอีกแล้วครับ ถึงจะเจ็บสะโพกซึ่งเป็นเรื้อรังมานานหลายปี แต่ว่าวันนี้สาวคริสก็ยังมีสปิริตกัดฟันฝืนความเจ็บปวด มาร่วมงานบวงสรวงละครเรื่องใหม่ครับ พร้อมๆกับเผยว่าการที่สะโพกกลับมาอักเสบอีกครั้งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเธอเดินเยอะไปหน่อยในช่วงที่ไปพักผ่อนกับครอบครัวที่ต่างประเทศ เมื่อช่วงวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมาครับ บวกกับเธอเนี่ยออกกำลังกายหนักมากทำเอาเมื่อวานนี้ถึงกับปวดสะโพกจนแทบขยับไม่ได้ครับ ก็เลยไปหาหมอซึ่งคุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะครับขณะที่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าถึงจะกังวลไม่น้อยกับอาการบาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่พร้อมจะเข้ารับการผ่าตัดครับ
กลัวแบบ กลัวห้าสิบแล้วนั่งวีลแชร์ ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของกระดูกอะค่ะเขาผ่าตัดเขาฉีดแบบอะไรนะ เหมือนตรงเข่าอะค่ะที่แบบน้ำหล่อลื่นหรืออะไรสักอย่างเนี้ย มันก็น่าจะทำได้แต่ว่า คริสเคยเห็นเพื่อนที่เต้นบัลเล่ต์เหมือนกันน่ะ ที่อายุเท่าๆกันนะเขาไปผ่าเขาก็ไม่เห็นหายเลยอะ เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องผ่าให้มันแบบ ถ้ามันไม่ได้แบบเป็นอยู่ตลอดเวลา